สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ สวัสดีนะสำหรับ สวัสดีนะคะ ต้นไลฟ์นี้พี่แอ๋วขอแนะนำกันที่ทองสยามนะ ทองสยามต้นนี้น้องไม่ชื่อว่าทองสยามนะ ทองสยามพี่แอ๋วแบ่งปันที่ 90 บาทนะ 90 นะคะสำหรับทองสยามสวยๆเลยนะ 90 บาทนะคะสำหรับทองสยามนะ ทองสยามพี่แอ๋วแบ่งปันที่ 90 นะคะ 90 นะ ทองสยาม 90 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทองสยามนะคะ 90 บาทนะคะ 90 นะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า ลูกไม้นะ ลูกไม้สีเปิดได้อย่างสวยมาก แล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะ พิเศษสำหรับคลิปนี้นะ พี่เอาให้ที่ 90 บาทเช่นกันนะ 90 บาทนะคะ 90 นะ ลูกไม้ต้นนี้ 90 บาทนะคะ 90 ค่ะ90 บาทนะคะ 90 นะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะ กลางวันสีจะมองเห็นกว่ากลางคืนนะ พี่พยายามทำคลิปกลางวันนะ ต่อไปนะ เมื่อคืนนะลูกค้าหลายคนทักว่าพี่แอ๋วมืดมองอะไรไม่เห็นเลย สีมองไม่ชัดเลย โอเคได้ เดี๋ยวเป็นพี่แอ๋วจะจัดคลิปวันกลางวันให้ อย่างเช่นต้นนี้เมื่อคืนพี่ก็ขึ้นนะ แต่สีมองไม่แจ่มไม่ชัด มาช่วงกลางวันดู พี่อยากให้ดูแบบความหวาน ความหวานของมงคลมณี หวานมากให้ดูแบบชัดๆเลยนะ น้องมีชื่อว่ามงคลมณีนะคะ มงคลมณีสีเปิดได้อย่างสวยแล้วก็หวานมากนะคะสำหรับแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ต้นเล็กนะ มงคลมณีนะคะ น้องมีชื่อว่ามงคลมณีนะ มงคลมณีพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120 บาทนะคะ ราคาแบบแบ่งปันจริงๆเลยนะคะ มงคลมณีนะคะ สีเปิดได้อย่างสวยๆเลยนะคะ120 บาทนะคะ มงคลมณีสีหวานมากเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบไม้โทนสีหวานๆเนี่ยใบแข็งมากเลยนะคะ มงคลมณีนะคะ พี่แอ๋วให้ที่120นะคะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ120นะคะ120 บาทนะคะสำหรับมงคลมณีนะ พี่พยายามหมุนให้เห็นชัดๆทุกใบนะลาย เนี่ยค่ะ สวยนะ มงคลมณีนะคะ น้องมีชื่อว่ามงคลมณีนะ พี่แอ๋วให้ที่120 บาทนะคะ มงคลมณีสีเปิดได้อย่างสวยๆเลยนะคะ มงคลมณีนะ120นะคะ120นะ มงคลมณี120นะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า วาเลนไทน์ส้มนะ ฟอร์มใหญ่มากเลยต้นนี้นะ วาเลนไทน์ส้ม วาเลนไทน์ส้ม วาเลนไทน์ส้มฟอร์มนี้ใบใหญ่มากใบใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะฟอร์มนี้นะพี่เอาแบ่งปันพิเศษสำหรับไลฟ์นี้สำหรับคลิปนี้นะพี่เอาขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะ90นะคะใบใหญ่มากพี่บอกตอนนี้ต้นไม้พี่เอาอาจจะเบียดกันนะมันก็เลยแบบฮู้ฮู้หุบหุบนิดนึงแต่ว่าฟอร์มอ่ะ พอน้องแยกตัวอยู่ต่างหากเดี๋ยวเขาก็จะคลี่ออกนะ เพราะฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วค่ะแต่ว่าต้นไม้สวยรับรองเลยนะคะความสวยความเด้งเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะพี่เอาบัตรให้ดูเลยนะคะสวยเลยนะคะแข็งแรงทุกต้นนะต้นนี้พี่เอาขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะสำหรับวาเลนไทน์ส้มนะคะวาเลนไทน์ส้ม90 บาทนะคะ90นะวาเลนไทน์ส้ม90 บาทค่ะเนี่ยค่ะใบก็เป็นสีส้มแบบนี้นะฟอร์มใหญ่นะคะ คือ พี่เอามาน้องมาหลบฝนก็เลยต้องเบียดกันนิดนึงนะคะ90 บาทนะคะ90นะ90 บาทนะคะ90ค่ะ ต้องหลบฝนแล้วก็ต้นไม้อะโดนฝนก็ส่งไม่ได้ด้วยนะต้องให้น้องแห้งเพราะบางร้านอะ บางสวนเขาส่งมาให้พี่ทั้งเปียกแบบนั้นเลยนะคะต้นไม้มาถึงพี่แอ๋วเนี่ยค่ะคือ ช้ำแล้วก็เน่าใบเน่าไปเลยต้องให้เขาแห้งแห้งแบบแห้งสนิทเลยนะคะแห้งสนิทเลยแล้วส่งไปอ่ะ ต้นไม้เราจะสวยจะไม่เน่าใบจะไม่ช้ำน้ำนะเขาเรียกนะจะไม่ช้ำน้ำ อย่างเนี้ยใบเขาแห้งต้องให้เขาแห้งแบบนี้นะบางครั้งอ่ะพี่อาจจะส่งช้าไปแต่พี่ต้องการให้ไปถึงลูกค้าคือสวยจริงๆแล้วก็ ไม่เสียหายถ้าเสียหายระหว่างขนส่งอ่ะพี่บอกทุก ลูกค้าทุกคนเลยนะคะว่าพี่เอายินดีรับเคลมทุกกรณีนะคะเพราะนั้นขั้นตอนก่อนที่เราจะส่งต้องแน่ใจว่าต้นไม้ไปถึงมือลูกค้าแบบสวยจริงๆนะคะ สวยต้องสวยต้องแพ็คอะไรนี่สวยถึงถ้าลูกค้าคนไหนทักมาบอกว่าพี่แอลต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะบอกได้ คือพี่แอลยินดีรับฟังนะคะของพี่พี่จะเอา ความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะคะ สามารถพูดคุยกับพี่แอลได้ทุกอย่างเลยนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าวาเลนไทน์ส้มนะวาเลนไทน์ส้มฟอร์มนี้นะพี่แอลให้ที่90นะคะ90 บาทนะคะ90นะเพราะพี่แอ๋วมาทำต้นไม้เนี่ยยอมรับใจหนึ่งพี่รักต้นไม้มากพี่รักต้นไม้ของพี่ทุกต้นพี่อยากส่งมอบสิ่งดีๆส่งมอบความรักให้ไปได้แบบเป็นความรักที่ดีแล้วก็สวยสวยเหมือนที่พี่เลี้ยงเขานะพี่รักทุกต้นเลยนะเหมือนคนได้รับต้นไม้ของพี่เหมือนได้รับความรักจากพี่แอ๋วไปด้วยอุ้ยเวอร์ <laughs> เวอร์ต้นนี้นะคะดราม่าต้นนี้นะคะวาเลนไทน์ส้มนะวาเลนไทน์ส้มพี่เอาขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะ90นะ90 บาทค่ะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปนะ ถือว่ามาส่งมอบความรักมาแบ่งปันกันนะคะ โลกต้นไม้เป็นโลกที่สวยงามที่สุดนะคะ ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าเพชรพลอยนะ เพชรพลอยเป็นไม้ที่สวยลายใบสวยนะ ต้นลำต้นจะสีขาว ลายใบจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่งนะ พี่เอาขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะ เพชรพลอย90ค่ะ เพชรพลอย90 บาทนะคะ90นะ เพชรพลอย90นะคะ90ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ารวยลาบนะรวยลาบ รวยลาบเป็นหน้าใบนะเป็นไม้ใบที่สวย มีส้มมีชมพูนะเป็นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่งนะรวยลาบรวยลาบพี่เอาให้ที่90 บาทนะคะรวยลาบ90ค่ะ รวยลาบ90 บาทนะคะ90ไปต้นถัดไปกันนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าโฟเซนนะโฟเซนสวยเป็นไม้สีครีมละมุนตานะเป็นไม้ที่สวยมาก สีละมุนตามากเลยนะคะพี่เอาให้ที่90 บาทนะคะเลย โฟเซน90นะคะ90โฟเซน90 บาทนะคะ90นะสวยเลยนะคะต้นใหญ่ด้วยต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่า หลักทรัพย์สีทองนะหลักทรัพย์สีทองต้นใหญ่สวยนะพี่เอาให้ที่90 บาทนะคะหลักทรัพย์สีทอง90ค่ะ หลักทรัพย์สีทอง90 บาทนะคะ90นะต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่ากระยางใหญ่เป็นไม้เก่าไม้โบราณอีกตัวหนึ่งที่สวยนะ กระยางใหญ่กัดสีได้สวยมากต้นนี้พี่เอาให้ที่90 บาทนะคะแบ่งปันที่90นะคะ90ค่ะ90 บาทนะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้ ลูกไม้นะลูกไม้อีกต้นหนึ่งที่สวยกระดูกจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะแต้ม ด้วยจุดขาวๆแบบนี้นะน้องมีชื่อว่า ไม่เพี้ยบางคนเรียกว่าหยกเศรษฐีแต่ว่า พี่ถามเขาก็บอกเขาก็ยังไม่แน่เพราะน้องเป็นไม้กลายก็เรียกว่าลูกไม้แล้วกันนะคะก็เรียกว่าลูกไม้ นะคะสวยมากเป็นทรงพุ่มที่สวยนะคะสวย เนี่ยค่ะกัดใบนั้นก็จะมีสีชมพูด้วยนะ ต้นนี้พี่ขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะ90พิเศษสำหรับคลิปนี้นะ90 บาทนะคะ90ค่ะ 90นะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะอย่างใหญ่แล้วก็สวยด้วย แต่ว่าใบน้องมีตำหนิตรงจุดนี้นะพี่ให้ดูนะนี่รอยขาดจุดนี้นะนิดนึงนะคะแต่ว่าสวยมากกระดูกชมพูลายใบแบบนี้เลยนะน้องเป็นสวยแล้วก็โตเร็วน้องเป็นไม้โตเร็วน้องมีชื่อว่า บ็อกซิ่งนะคะหรือว่าโชค9ชั้นนะรวย9ชั้นนะเศรษฐีรวย9ชั้นนะพี่เอาขอแบ่งปันใหญ่ๆอย่างนี้เลยสำหรับคลิปนี้90 บาทนะ90วันคลิปนี้พิเศษจริงๆเลย90 บาทนะคะ90นะบ็อกซิ่งนี้นะเมื่อก่อนหน้านี้รู้สึกว่าพี่เอาจะขึ้นไปไลฟ์120แต่สำหรับพิเศษกัน90 บาทนะคะ90นะคะ90ค่ะเพราะหน้าฝนพี่บอกตรงพี่ต้องการพื้นที่เก็บไม้เพื่อที่จะระบายไม้ออกบางต้นนะถ้าลูกค้าสนใจต้นไหนสามารถพูดคุยกับพี่เอ๋ได้ทุกต้นเลยนะราคาพูดคุยกันได้นะคะ แต่ถ้าเห็นใจแม่ค้าก็น่าจะรู้ว่าราคาของร้านพี่เอ๋เนี่ยเป็นราคาที่แบ่งปันราคาที่แบบบอกแบบไม่แรงนะคะ แต่ถ้ารับหลายต้นเนี่ยพูดคุยกับพี่ได้นะพิเศษกับพี่ได้คุยกันได้นะคะต้นนี้นะพี่เอาให้ที่90 บาทนะคะ90นะสวยๆเลย สวยนะคะสวยมากต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่90 บาทเช่นกันนะมณีล้อมเพชร90นะคะ90นะ มณีล้อมเพชร90 บาทนะคะ90นะต้นถัดไปนะต้นนี้น้องเป็นคู่บัลลังก์นะเป็นไม้เก่าเลยเนี่ยคู่บัลลังก์คู่บัลลังก์เป็นไม้เก่านะไม้เก่า คู่บัลลังก์พี่เอ๋ตัวนี้พี่เอ๋ให้ที่60 บาทนะคู่บัลลังก์60นะคะ60นะ คู่บัลลังก์60 บาทนะคะ60นะต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าสิริกาญจนานะเป็นไม้ ลำต้นจะออกแบบสี เขียวเขียวแบบเขียวเขียวเขียวเงินเงินนะแล้วก็ใบเนี่ยน้องจะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะจะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะใบน้องจะเป็นสีเงินเงินเป็นไม้ที่สวยสวยมากเลยนะคะเป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะ สีเงินเงินเงินเลื่อมเลื่อมทองทองเลยนะต้นนี้พี่เอาให้ที่ ต้นนี้พี่เอาขอหน่อยนะเพราะว่าเป็นไม้ใหญ่เวลาแพ็คเนี่ยนะพี่เอาขอที่120นะคะสำหรับต้นนี้นะสวยจริงๆต้นนี้นะ120 บาทนะคะ120นะ ขอพิเศษนิดนึง ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้ก็เป็นไม้เก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ไม้เก่า ไม้ หายากด้วย ต้นนี้น้องมีชื่อว่าตลับทองนะ ตลับทอง ตลับทองเปี่ยวให้ที่130 บาทนะคะสำหรับตลับทอง130ค่ะ ตลับทอง130 บาทนะคะ130นะตลับทองต้นถัดไปนะคะต้นนี้อำนาจเจริญนะอำนาจเจริญฟอร์มใหญ่ๆนะพี่ให้ที่90 บาทนะอำนาจเจริญนะคะกัดสีได้กระดูกแดงมากๆแล้วนะคะลำต้นก็จะเป็นสีชมพูสดเลยนะคะ90 บาทนะคะอำนาจเจริญ90ค่ะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อกวักเศรษฐีนะกวักเศรษฐีกวักเศรษฐีฟอร์มนี้พี่ขอที่90 บาทนะกวักเศรษฐี90นะคะกวักเศรษฐี90 บาทนะคะ กวักเศรษฐีพี่เอาขอที่90 บาทนะคะ90นะคะกวักเศรษฐีนะ90 บาทค่ะ กวักเศรษฐีพี่เอาขอที่90นะคะ90ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้9 กะรัตนะคะสวยมากสีเปิดได้สวยต้นนี้สวยนะคะ9 กะรัตโบราณนะ9 กะรัตตัวเก่านะ9 กะรัตตัวนี้ตัวเก่านะคะเนี่ย โทนสีคล้ายๆแบบ20 กะรัตมากแต่น้องมีชื่อว่า9 กะรัตนะคะ พี่ขอแบ่งปันที่120นะคะ120 บาทนะ9 กะรัต120 9 กะรัต120 บาทนะคะ120นะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นถัดไปต้นนี้น้องมีชื่อบารมีรุ่งเรืองนะบารมีรุ่งเรืองฟอร์มนี้นะพี่ขอที่90 บาทนะคะ90นะบารมีรุ่งเรืองนะคะ บารมีรุ่งเรืองพี่ขอที่90นะคะ90นะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นน้องมีชื่อว่าน เศรษฐีก้านทองนะฟอร์มใหญ่นะเศรษฐีก้านทองฟอร์มนี้นะพี่ขอที่120นะคะ120นะว่านเศรษฐีก้านทองนะ120 บาทค่ะ120นะ ว่านเศรษฐีก้านทองพี่ขอที่120 บาทนะคะ120นะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่า20 กะรัตนะต้นนี้คือ20 กะรัตนะสีเปิดได้อย่างสวยมากเลย20 กะรัตนะ20 กะรัตฟอร์มนี้เปียวขอที่130นะ20 กะรัตนะเปิดสีได้อย่างสวยเลยนะคะแล้วก็ฟอร์มหลายใบฟอร์มใหญ่ด้วยนะ120 บาทนะคะ120นะ20 กะรัต ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นกำไลทองนะกำไลทองใบ สีเปิดชมพูสวยมากนะสีหวานๆแบบนี้เลยนะกำไลทองต้นนี้นะพี่เอ๋ขอที่100พี่เอ๋ขอที่90 บาทนะกำไลทองสีเปิดหวานๆชมพูแบบนี้นะคะ90 บาทนะคะ90นะกำไลทองนะคะ กำไลทองนะคะ กำไลทองสวยๆเลยนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นวาเลนไทน์แคระนะวาเลนไทน์แคระคือพี่เลี้ยงมาเขาไม่โตเขาขนาดนี้นะกำไลวาเลนไทน์แคระฟอร์มนี้นะแล้วใบออกกลมๆแข็งๆหม่นๆอย่างนี้นะ น้องจะเป็นสีชมพูแบบนี้หวานๆแบบนี้น่ารักใส่กระถางสีขาวสวยมากต้นนี้พี่เอาขอที่90 บาทนะคะวาเลนไทน์แคระนะคะ90นะ90 บาทค่ะวาเลนไทน์แคระ วาเลนไทน์แคระ90นะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเลกาซี่ขาวนะเลกาซี่ขาวเลกาซี่ขาวแท้เลย ต้นนี้นะพี่เอ๋ขอที่90 บาทนะคะเลกาซี่ขาว90นะคะ90นะ อย่างน่ารักเลย90 บาทนะคะเลกาซี่ขาวนะ เลกาซี่ขาวสวยๆน่ารักเลยนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าสยามพารากอนนะ สยามพารากอนเป็นไม้โทนขาวนะ ขาวเขียวนะ น้องโตช้านิดนึงเพราะไม้อะไรที่โทนสีขาวเขาจะโตช้านะ ต้นนี้พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะสำหรับสยามพารากอนนะ90นะคะ90นะ พี่เอาไว้ดูพิเศษอีกต้นหนึ่งต้นนี้เป็นช้างกลายนะ ช้างกลาย ช้างกลายหรือพี่เอาไม่แน่ไม่กล้าบอกว่าเป็นช้างขาวแต่น้องกลายนะกลายมาจากสวนเลยนะคะ ต้นนี้นะ ช้างกลายฟอร์มนี้นะพี่เอาขอแบ่งปันที่90 บาทนะถ้าใครสนใจ90 บาทนะจะขาวก็ไม่ขาวจะชมพูอมขาวใช่มากกว่า พี่ไม่แน่ว่าจะกัดขาวมากกว่านี้ไหมน้องแต่น้องเป็นช้างกลายนะต้นนี้กลายนะพี่เอาขอที่90 บาทนะคะ กลายต้นนี้พิเศษกันไปเลยนะ90นะคะ90นะ90 บาทนะคะ พี่อ๋อยังไม่แต่งทรงให้ดีเลย90 บาทนะคะสำหรับต้นนี้90ค่ะ ช้างกลาย 90 บาทนะคะ 90 นะสวยนะต้นนี้สวยเนี่ยพี่ดูใบก็จะแข็งๆออกขาวๆแบบนี้เลยนะกลมๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยกลมมากเลยนะขาวแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะคะสวยนะคะสวยมากเลยต้นนี้สวย 90 บาทนะคะ 90 นะ